และอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ค่ะคือวันที่ 13 ตุลาคม
อืม
2566 ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 นะคะทางด้านรัฐบาลเองนะคะ
ครับผม
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ซึ่งในวันที่
อืม
13 ตุลาคมนี้นะคะ ก็เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบรอบ 7 ปี เรียกว่าสัตมวัตนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงโปรดพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อให้แก่วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ
ครับ ครับผม
13 ตุลาคมของทุกปีว่าวันนวมินทรมหาราชนั่นเองนะคะ ตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีขอพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนั่นเองค่ะ และเมื่อวันที่
ครับผม
29 กันยายน 2566 นะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ วันที่ 13 ตุลาคมว่าเป็นวันนวมินทรมหาราชตามที่ขอพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ
ครับ
สืบเนื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรีขอเสนอชื่อ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชในวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีค่ะ
ครับ
และก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการประจำปีเนื่องจากเป็นวันสำคัญของชาติไทยนั่นเองค่ะ
ครับ